สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ High Speed กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นอะไหล่สาย Yamaha นะครับ เอามาให้ดูได้ชมกัน เพราะว่า ได้ข่าวว่าเขาจะมีแข่งกันเนาะแล้วก็ อาทิตย์หน้าจะเป็นงานของ Yamaha Championship ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นนี้มีแข่งหรือเปล่า แต่ว่าเราก็เอามาให้ดูกันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอะไหล่ของ NMAX Aerox นะครับ สายออโต้นะครับ เครื่อง automatic นะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมกันในไลฟ์นี้ได้นะครับผมนะ ตัวนี้ที่เราเอาเข้ามาให้ดูนั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวกฝาสูบแล้วก็เสื้อสูบเลยนะครับ มีแบบนี้เลยนะครับนะ มีทางเป็นครบชุดแบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้ โอเค อยู่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆไปดูกันทีละตัวนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเราก็มีสินค้าใหม่ๆมานำเสนอด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นชุดคิดของ Yamaha แล้วนะครับ เรายังมีหัวเทียนของ High Speed นะครับที่เป็นแบบ 3 เขี้ยวนะครับทำเสร็จออกมาแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราผลิตส่งให้กับแบรนด์อื่นๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราผลิตขายในแบรนด์ตัวเองแล้วนะครับผมซึ่ง ก็ประสิทธิภาพของหัวเทียนนั้นนะครับ ผมกล้ารองรับได้เลยว่า คือบางคนเนี่ยจะมีปัญหานะครับ เรื่องหัวเทียนเนี่ยจะมีปัญหา คือบางทีไปใช้น้ำมัน E85 นะครับแล้วก็จุดติดบ้าง จุดไม่ติดบ้าง แต่ไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่สำหรับรถแข่งเนี่ยเรามีระบบที่จับข้อมูลอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะตรงเนี้ยมันจุดติดไหมหรือจุดไม่ติดนะครับ สรุปคือไอ้หัวเทียนของเราที่เราทำมาเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ คือผมมีเป็นลังเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์เป็นลังเนาะเอาแบบยกลังมาโชว์ลูกค้าบ้างได้ไหมเดี๋ยวเขารู้ว่าเฮ้ยมีน้อยหรือเปล่าอะไรจริงมีเยอะนะครับ คือหัวเทียนตรงนี้เป็นหัวเทียนแบบ3เขี้ยวเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูในรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ และตอนนั้นมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ปกติแล้วหัวเทียนรถแข่งของไอ้เจ้าตัว R6 ของผมเนาะซึ่งผมขอพูดก่อนเนาะ R6 เนี่ยมันเป็นรถที่ลูกโตชักสั้นนะครับ ลูกโตชักสั้นเนี่ย มันได้เรื่องอะไรเนาะรอบของมันเนี่ยจัดนะรอบมันจัดมากรถพวก600เนี่ยรอบจัดมาก รอบเนี่ยอยู่ประมาณแบบเตะเกียร์เลยนะ 16,000 เลยนะครับ 16,000 17,000 เลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยรถรอบมันจัดมากนะชุดบนเนี่ย ชุดบนฝาสูบของมันเนี่ยทุกอย่างของ R6 เนี่ยเบาหมดเลยนะรีเทนเนอร์เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมแล้วก็ชุดวาล์วเนี่ยเป็นไทเทเนียมหมดเลยซึ่งโอ้โหเบิกชุดหนึ่งนี่ก็ 30,000 กว่า 40,000 เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรถรอบมันสูงมากคราวนี้เมื่อรถรอบสูงเนี่ยผมไปเจอปัญหาอยู่ทีหนึ่งคือไอ้หัวเทียนของผมตอนนั้นผมใช้หัวเทียนแบบไร้เขี้ยวเนาะเป็นยี่ห้อของญี่ปุ่นยี่ห้อหนึ่งนะครับคือมันมีอยู่ยี่ห้อเดียวแหละที่ทำหัวเทียนแบบไร้เขี้ยวน่าจะมี2ยี่ห้อแต่ว่าเป็นหัวเทียนญี่ปุ่นแล้วกันเอ๊ะใช้ไปใช้มาเราก็คิดว่าไอ้หัวเทียนแบบไร้เขี้ยวเนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งมันป้องกันเขาเรียกว่าแรงเครื่องมันสั่นเนาะจุดแล้วสั่นจุดแล้วเครื่องสั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหัวเทียนแบบไร้เขี้ยวเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เราจะเห็นในรถวอลโว่นะครับรถวอลโว่หรือ BM นี่แหละเป็นต้นกำเนิดผมจำไม่ได้นะแค่แบบผมแบบ คล้ายๆคลับคลายเฉยว่าเขามาพูดให้ผมฟัง เสร็จแล้วเนี่ย